งอแงทำไม
ไปไป
ไปไหนบอกแม่ ไปไหนพูด
ยัง
ช้างไหน
ห้อง
ห้อง ไปทำไม ไปทำไมบอกแม่ก่อน
ห้อง
เข้าห้องทำไม เข้าห้องทำไม เข้าห้องทำไมบอกแม่ ปวดฉี่ไหม หืมเลี้ยวไหม ไม่เยี่ยว ตั้งครับ เยี่ยวไหม
เยอะ
ก็เดี๋ยวหนู ต้องไปเยี่ยวก่อน ไปเยี่ยวก่อน คนงอแง
เขาต้องการเงินส่วนนั้นกลับมาเพื่อพัฒนากิจการโทรทัศน์
ทั้งนี้คาดว่าจะสามารถประมูลคลื่นความถี่ย่าน เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ได้ราวกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองและจะสามารถนำไปใช้งานในกิจการโทรคมนาคม
สวัสดีครับก่อน
ห้าจีได้ในปี
พูดก่อนรักแม่
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในการประชุมคณะอนุกรรมการเร่งคิวคลื่นความถี่สัปดาห์หน้า
รักแม่ไหม
จะมีการกำหนดกติกาอย่างเป็นทางการในการเพิกถอนการใช้งานคลื่นความถี่
คนงอแงรักแม่ไหม
เจ็ดร้อยเมกะเฮิรตซ์อีกครั้ง
ละรักแม่ไหม
กีรติ ธุระหงษ์ข่าวช่องวัน
รักแม่
รายงาน
เดี๋ยว รักแม่ก่อน
ครับมูลนิธิสวนหลวงรเก้าเขาจัดงานพันไม้งามอาราสวนหลวงรเก้าชวนชมสวนดอกไม้งามนานาพันธุ์
คนดื้อ
บานสะพรั่ง